สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 19 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม มีดาวขยับย้ายทั้งหมด 3 ดวงค่ะ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ แล้วก็ดาวอังคาร เริ่มต้นดูที่ตำแหน่งของดาวกันก่อนนะคะ ว่าอยู่ในภพเรือนที่ดีมากน้อยแค่ไหน ที่คุณเห็นชื่อภพเป็นสีแดงเข้ม อริ มรณะ แล้วก็วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหายค่ะ ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่เรื่องเสียอย่างเดียวค่ะ แค่ว่ามีบางเรื่องที่เราจะต้องตั้งรับ และทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการจับคู่ดาวที่ไม่ส่งเสริมกันให้คุณเห็น ในภพพันธุนะคะ ราหูไม่ส่งเสริมดาวอาทิตย์ ราหูเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธ และดาวอังคารกับดาวเสาร์เขาก็ส่งกำลังถึงกันค่ะ เป็นคู่ศัตรู เดี๋ยวเราค่อยไปดูความหมายนะคะ ว่าเขาไม่ส่งเสริมกันในเรื่องไหน ส่วนทางด้านขวานะคะ เป็นดาวที่ได้มาตรฐานพิเศษ คือได้อานิสงส์ที่ดีเพิ่มขึ้นมาจากที่เป็นดาวปกติธรรมดาค่ะ ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามานะคะ ได้มาตรฐานที่ดีเยอะมาก เป็นราชาโชค องค์เกณฑ์ อุดมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ ดาวศุกร์ก็ยังคงเป็นเกษตรค่ะ ดาวอาทิตย์ยังเป็นมหาอุด ฉะนั้นคุณจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าช่วงเวลาเดียวกันจะมีทั้งเรื่องที่ส่งเสริม แล้วก็เรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ ดาวต่อไปที่จะย้ายนะคะ คือดาวศุกร์ เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็การงานค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม ขยับออกจากภพปุตตะเข้าภพอริ แล้วก็ดาวอังคารนะคะ มีการขยับเดินหน้าจากภพอริเข้าภพปัตตนิวันที่ 10 พฤษภาคม ตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานเป็นนิจก็จริงค่ะ แต่ว่ามีข้อดีพิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น ในตำแหน่งของแม่ธาตุนะคะ ในที่นี้เป็นแม่ธาตุน้ำ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าให้คุณค่ะ เรียกว่ามหัตถกรรมโกลาเลิก เริ่มต้นที่ภพพันธุกันก่อนเลยค่ะ ช่วงนี้ยังมีดาวกุมร่วมกันถึง 4 ดวงนะคะ เวลาที่เราจะพิจารณาหรือว่าตีความหมายของดาวที่เขาอยู่รวมกันหลายๆดวงแบบนี้ เราจะให้ความสำคัญกับดาวที่เขามีอิทธิพลมากที่สุดก่อนค่ะ ในที่นี้คือดาวราหู เขามีอิทธิพลในภพเดือนนี้มาตั้งแต่มีนาคมปี 65 แล้วนะคะ ได้มาตรฐานที่ดีด้วยเป็นอุดมเกณฑ์ ในด้านที่ให้คุณร่วม 1 ปีที่ผ่านมานะคะ บางคนคุณอาจจะมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถแล้วก็ได้ค่ะ แต่ด้วยที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ เรื่องของอุปสรรคภาระทางการเงินก็ย่อมจะมีเพิ่มขึ้นมา ในกรณีนี้ก็ถือว่าคุณเป็นหนี้ด้วยความเต็มใจค่ะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ การเงิน แถมตอนนี้ก็มีดาวเสาร์ค่ะที่เข้ามากระตุ้นอยู่ในภพเรือนด้วย ฉะนั้นคุณจะมีเรื่องที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับพี่ๆน้องๆ คนในครอบครัว หรือว่าญาติบางคนค่ะ มีการใช้เงินไปกับอสังหาริมทรัพย์ กับบ้านกับรถหรือว่าสำนักงานสิ่งปลูกสร้างที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นการต่อเติม การปรับปรุง ซ่อมแซม ประกาศขาย การหาทำเลที่ตั้งในการทำการค้าทำธุรกิจ หรือว่ามีที่ให้เช่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่พูดมานะคะ มันจะเกิดขึ้นพร้อมกันหรือว่าเกิดขึ้นกับทุกคนเหมือนกัน แค่บางช่วงเวลาค่ะที่อาจจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะคะ ตราบใดที่ดาวราหูยังอยู่ในตำแหน่งนี้ ไปต่อกันที่ดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นมหาอุดนะคะ เกณฑ์ของการได้ทรัพย์สินมรดกที่ดิน การแบ่งสรรผลประโยชน์บางอย่างกันในครอบครัวสำหรับท่านที่มีอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหรือว่าประกาศขาย ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ค่ะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ทรัพย์สินนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐาน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นคนในบ้าน เพราะว่ามีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้องพลัดพรากหรือว่าห่างบ้านไป และกับดาวพระพฤหัสเองนะคะ เขาก็ส่งเสริมกันดีค่ะ ในด้านของสังคม connection ใหม่ๆ คุณอาจจะพบช่องทางการหารายได้เพิ่ม นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเปิดตัวเข้าไปหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ และในด้านที่ดาวราหูเขาไม่ส่งเสริม บ้านก็อาจจะมีที่ที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ มีเหตุให้คุณจะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซม มีเรื่องให้คุณจะต้องสิ้นเปลืองไปกับสิ่งต่างๆในบ้านกับคนในครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ไม่สบายก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ผลประโยชน์บางอย่างค่ะ ที่จะทำให้คุณมีเรื่องผิดใจกับพี่ๆน้องๆบางคน ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดนะคะ คุณย่อมไม่ยอมที่จะถูกเอาเปรียบในเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลแน่นอนค่ะ ดาวพุธนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร สติปัญญา การค้าการขาย แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอลิแล้วก็สุภะ ความที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ ก็จะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จ ไม่ว่าดาวจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ก็มักจะนำสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปด้วย เช่นเดียวกันค่ะ ความเป็นดาวเจ้าเรือนอลิก็จะหมายถึงอุปสรรค ฉะนั้นความสำเร็จของพวกคุณนะคะ ย่อมเกิดจากความสามารถมากกว่าโชคลาภ อยากสำเร็จอะไรก็ต้องสร้าง ต้องทำ ต้องเดินเข้าหาค่ะ โดยพื้นฐานแล้วนะคะ การดำเนินชีวิตของพวกคุณก็จะมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณจะต้องฝ่าฟัน และในขณะเดียวกันก็มักจะได้รับการช่วยเหลือจากใครบางคน ฉะนั้นเวลาพยากรณ์ภาพรวมนะคะ มันก็จะออกได้ทั้งสองทาง สุภาก็ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ จะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนอื่นที่คุณให้ความนับถือก็ได้ จะมีทั้งที่ส่งเสริมและก็ที่คุณพึ่งพาได้ ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีผู้ใหญ่บางคนนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คุณยุ่งยากลำบากใจ และในด้านที่เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกับดาวราหูค่ะ ระวังเรื่องของการกระทบกระทั่งเรื่องของคำพูด หรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะถูกเข้าใจผิดได้ง่าย หรือว่าถูกพูดถึงในทางลับหลัง ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าได้รับสารอะไรที่เป็นไปในทางลบ ก็ให้ทราบไว้ค่ะว่าเป็นอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ซึ่งมันก็จะอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะคะ เดี๋ยวพอดาวขยับย้ายออกไปหลายๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลาย รวมถึงการเซ็นเอกสารสำคัญค่ะ ก็ให้ตรวจเช็คให้รอบคอบ อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ หรือไม่ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จะมีเรื่องของความยุ่งยากบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา ดาวลักษณะแบบนี้ค่ะ ทุกลัคนาราศีนะคะ จะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดคับข้องใจกันหมดค่ะ มากน้อยต่างกันไปคนละเรื่องราว ของคุณก็จะเน้นไปในเรื่องของคนในบ้านในครอบครัว ดาวสุดท้ายในภพพันธุนี้นะคะ ดาวพระพฤหัส ขยับเข้าวันที่ 19 เมษายนได้มาตรฐานที่ดีมากค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็วินาศสองภพเรือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือว่าไกล คุณไม่ได้อยู่ติดที่แน่นอนค่ะ ถ้าถามว่าอยากไปทำงานต่างประเทศจะมีโอกาสได้ไปไหม มีโอกาสได้เดินทางสูงนะคะ ภายใน1ปีต่อจากนี้ เกณฑ์ของการที่จะย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน วางแผนได้เลยค่ะ คุณสามารถใช้บ้านเป็นที่ทำงานได้ จะมีหน้าร้านหรือว่าไม่มีหน้าร้านก็ได้นะคะ ขายของบนออนไลน์ บ้านก็จะเป็นแหล่งที่มีรายได้ให้กับคุณเช่นกันค่ะ การพบปะสังคมกับคนที่หลากหลาย มีการไปมาหาสู่กับคนค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าไม่ได้เดินทางแบบพบปะเห็นหน้าก็จะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่บนโลกออนไลน์ และดาวพฤหัสนะคะ เขาส่งเสริมดาวอาทิตย์กับดาวพุธในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ การพัฒนาตัวเอง ต่อให้ความเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ เขายังคงทำหน้าที่ของเขา แต่ว่าด้วยอานิสงส์ที่ดาวพฤหัสมีค่ะ เขาจะเข้ามาช่วยลดปัญหาความขัดแย้งจากหนักให้เป็นเบา หรือว่าจากที่คุณจะตัดสินใจผิดพลาดอะไรนะคะ คุณก็จะกลับมาในทางที่ถูกที่ควร คุณจะคิดถูกทำถูก และไม่ว่าต่อจากนี้คุณจะขยับทำอะไรนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ ทำให้เกิดความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า ขอแค่ว่าให้คุณลงมือทำเท่านี้เลยค่ะ ไปต่อกันที่ภพปุตตะดาวศุกร์กันบ้างค่ะ ยังเป็นเกษตรอยู่จนถึงวันที่ 4 พฤษภาคม กุมร่วมกับดาวมฤตยู เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็กัมมะนะคะ การงานของคุณจะเข้ามาเยอะต่อเนื่องค่ะ เกือบ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ได้มาตรฐานที่ดีมาพักใหญ่แล้ว อาจจะมีสะดุดติดขัดเล็กๆน้อยๆ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วงานของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงค่ะ ดาวมฤตยูนะคะเข้ามากระตุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสใหม่ๆ หรือไม่คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานบางอย่าง บริษัทคุณอาจจะมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาระบบการทำงานใหม่ๆ โอกาสที่จะได้เรียนรู้ และยิ่งถ้าได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็จะยิ่งดีค่ะ เช่นว่าคุณขายของออนไลน์ คุณมีการไลฟ์สดอะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ก็จะหนักไปในเรื่องของการเดินทางแทนค่ะ แล้วก็มีดาวพระเกตนะคะที่ตีโกนถึงอยู่ในภพสุภะ บ่งบอกว่าคุณมีแรงผลักดันบางอย่างในเรื่องที่เกี่ยวกับเป้าหมายใหม่ๆ โดยหลักการแล้วนะคะ ดาวพระเกตไม่มีภพเรือนเป็นของตัวเอง ฉะนั้นเวลาที่เขาเข้าไปจรอยู่ในบ้านของใครนะคะ เขาก็จะแฝงไปกับดาวเจ้าเรือนนั้นๆ ในที่นี้คือดาวพุธค่ะ ช่วงนี้เหมาะมากนะคะ ที่คุณจะศึกษาเรียนเสริมเพิ่มเติมทักษะด้านอื่นๆให้กับตัวเอง หาประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ลองทำควบคู่ไปกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณอาจจะค้นพบช่องทางการหารายได้เพิ่ม หรือไม่ก็สามารถที่จะต่อยอดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้ ก่อนวันที่ 4 นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภแบบฟลุกๆ หรือไม่ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ลองตั้งเป้าหมายใหม่ในเรื่องของการทำงานค่ะ เวลาที่ดาวเจ้าเรือนการงานของเราแข็งแกร่งนะคะ ความตั้งใจความมุ่งมั่น จะทำให้คุณเจอทางของคุณค่ะ หรือไม่คุณก็จะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะได้ทำมาก่อน วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ พอดาวศุกร์ขยับเข้าภพอลิ ชื่อก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าเรื่องของอุปสรรคปัญหา ถ้าจะมีเรื่องให้คุณต้องปวดหัวได้บ้างก็อาจจะเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ กับลูกกับหลานหรือว่ากับลูกน้อง อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้นะคะ ดาวส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรูด้วย คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเขาวางแผนหรือไม่ก็แก้ปัญหาบางอย่างค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่เรียน ถ้าคุณมีลูกน้องนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการสอนงาน หรือไม่ช่วงนี้เขาก็อาจจะทำงานไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ ยิ่งถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทตัวเราเองสักเล็กน้อยค่ะ ด้วยความที่คุณนะคะ เป็นคนที่ทำงานละเอียด แล้วก็ไม่ค่อยที่จะไว้ใจใคร ฉะนั้นย่อมหาสิ่งที่จะถูกใจคุณได้ยากค่ะ บางทีเราก็อาจจะต้องปรับที่ตัวเรานะคะ เล็กๆน้อยๆ มีความยืดหยุ่นหาจุดที่พอดีในการทำงาน ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างค่ะ ดาวอังคารนะคะ ในภพอลิ ดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนแห่งความขยันความกล้าหาญค่ะ และผลของดาวในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะให้ผลสอดคล้องกับดาวศุกร์ ความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณค่ะ มีคนที่เขาคอยจับจ้องความเป็นไปของคุณอยู่นะคะ มีทั้งคนที่เขาชื่นชมในความเก่งความสามารถ แล้วก็มีคนที่เขาแอบหมั่นไส้คุณอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ขอก้าวล่วงไปแนะนำนะคะ คุณย่อมที่จะรู้ดีกว่า ว่าควรที่จะให้ความสำคัญหรือว่าใส่ใจมากน้อยแค่ไหน เราทำหน้าที่แค่บอกเหตุและผลที่มันเป็นไปตามความหมายของดาวค่ะ พอวันที่ 10 นะคะ ดาวอังคารขยับเข้าภพปัตตนิ ลาภผลจากสังคม connection คุณจะเข้ามาค่ะ ลูกค้าเก่าช่วยบอกต่อผลงานสินค้าของคุณ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ทำมากได้มากค่ะ ฉะนั้นก่อนถึงวันที่ 10 นะคะ พยายามไปสร้างช่องทางที่จะทำให้มีรายได้เข้ามา ช่วงนี้การเงินของคุณก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาใช้จ่ายได้มากขึ้น และไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรักคู่ครอง 19 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ กับการที่คุณจะสร้างรากฐานความมั่นคงต่างๆต่อไป เป็นกำลังใจให้ลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับดาวพฤหัสอย่างละเอียดค่ะ ในภพพันธุ คลิปนี้สวัสดีค่ะ